อยู่กันที่แบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ คณิตศาสตร์ ป สาม เล่มสอง บทที่ สิบเอ็ด การวัดปริมาตรค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบวกและการลบเกี่ยวกับปริมาตรและความจุค่ะ เวลาเราบวกหรือลบปริมาตรและความจุนะคะ เราก็จะแยกออกเป็นสองหลักก็คือหลักลิตรกับมิลลิลิตรนะคะ แล้วเราก็เวลาบวกหรือลบเนี่ยเราก็จะเริ่มจากมิลลิลิตรก่อน จากนั้นก็ถึงจะไปบวกในหลักของลิตรนะคะ อ่ะ เรามาดูกันที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ สิบสาม ลิตร สองร้อย มิลลิลิตร บวก แปด ลิตร ห้าร้อยสิบหก มิลลิลิตร อ่ะ เราก็เริ่มจากมิลลิลิตรก่อนนะคะ ศูนย์บวกหกได้หก ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง สองบวกห้าได้เจ็ดค่ะ ต่อมาในหลักลิตรค่ะ สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด ลิตร กับอีก เจ็ดร้อยสิบหก มิลลิลิตรค่ะ ก็เขียนต่อไปเลยต่อมาในข้อที่สองค่ะ ยี่สิบสาม ลิตร แปดร้อยสิบเก้า มิลลิลิตร บวกกับ สี่สิบสอง ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิลิตร เราก็บวกในหลักของมิลลิลิตรก่อนนะคะ เก้าบวกหกได้สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกทดอีกหนึ่งเป็นเก้า แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ต่อมาในหลักลิตรบ้างค่ะ สามบวกสองได้ห้า สองบวกสี่ได้หก ได้คำตอบคือ หกสิบห้า ลิตร เก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิลิตรค่ะ เราอาจจะเป็นตัวย่อของลิตรหรือมิลลิลิตร เราใช้ตัวย่อได้นะคะต่อมาในข้อที่สามค่ะ ยี่สิบเก้า ลิตร สี่ร้อยแปด มิลลิลิตร บวกกับ สิบสอง ลิตร หกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แปดบวกห้าได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง เจ็ดบวกทดหนึ่งเป็นแปด สี่บวกหกได้สิบ เราก็ติดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ต่อมามาดูในหลักของลิตรค่ะ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม บวกทดหนึ่งเป็นสี่ ทีนี้ในหลักมิลลิลิตร หนึ่งพันแปดสิบสาม ลิตร มันเกิน หนึ่งพัน อ่า ไม่ใช่สิ หนึ่งพันแปดสิบสาม มิลลิลิตร มันเกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ เราจะตัด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ไปเป็น หนึ่ง ลิตรค่ะ หรืออีกคำตอบหนึ่งก็คือ สี่สิบสอง ลิตร กับอีก แปดสิบสาม มิลลิลิตร นั่นเอง ตอบได้เลย ต่อมาในข้อที่สี่ค่ะ สามสิบเอ็ด ลิตร เจ็ดร้อย มิลลิลิตร กับ หก ลิตร หกร้อย มิลลิลิตรค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม เราก็ใส่สิบสามไว้เลยนะคะ ต่อมาในหลักของลิตรค่ะ สามสิบเอ็ดบวกหกได้สามสิบเจ็ดค่ะ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร เราจะตัด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ไปเป็น หนึ่ง ลิตรนะคะ เราก็จะได้อีกคำตอบหนึ่งคือ สามสิบแปด ลิตร กับอีก สามร้อย มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ สามสิบห้า ลิตร เจ็ดร้อยห้าสิบสอง มิลลิลิตร กับ สิบเก้า ลิตร แปดร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ เราก็หลักมิลลิลิตรบวกกันเหมือนเดิมค่ะ สองบวกศูนย์ได้สอง ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า บวกทดหนึ่งเป็นสิบหก ต่อมา สามสิบห้า กับ สิบเก้า บวกกันนะคะ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่ บวกทดอีกหนึ่งเป็นห้า ทีนี้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง มิลลิลิตร มันเกิน หนึ่งพัน นะคะ เราก็จะตัด หนึ่งพัน มาเป็น หนึ่ง ลิตร หรืออีกคำตอบหนึ่งคือ ห้าสิบห้า ลิตร หกร้อยสี่สิบสอง มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาข้อที่หก สี่สิบเก้า ลิตร แปดสิบสาม มิลลิลิตร กับ ห้าสิบเอ็ด ลิตร เก้าร้อยสิบสาม มิลลิลิตร บวกกันนะคะ เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า บวกทดอีกหนึ่งเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้าบวกทดหนึ่งเป็นสิบ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกห้าเป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นสิบ ได้หนึ่งร้อย หรืออีกคำตอบหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยเอ็ด ลิตรนะคะ อ่ะต่อมามาในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ หาคำตอบเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการลบนะคะ อ่ะเรามาดูกันเลย ห้าลบศูนย์เหลือห้า หนึ่งลบสามไม่ได้เรากระจายค่ะ หนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด เจ็ดเหลือหกค่ะ สิบเอ็ดลบสาม เหลือแปด หกลบหกเหลือศูนย์ค่ะ อ่ะต่อมาในหลักลิตรค่ะ แปดลบสองเหลือหก คำตอบข้อนี้ก็คือ หก ลิตร กับอีก แปดสิบห้า มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ สิบสี่ ลิตร เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กับ เก้า ลิตร เก้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ห้าลบศูนย์เหลือห้า เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ค่ะ ต่อมาในหลักลิตรบ้างค่ะ สิบสี่ลบเก้าเหลือห้าค่ะ ข้อนี้ตอบ ห้า ลิตร ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาในข้อที่สาม สิบแปด ลิตร สองร้อยห้า มิลลิลิตร กับ สิบห้า ลิตร สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เนื่องจาก สองร้อยห้า ไม่สามารถลบ สามร้อยยี่สิบห้า ได้นะคะ เราก็จะทำการยืมมา หนึ่ง ลิตรเลย หรือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นั่นเอง จาก สองร้อยห้า ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้า ค่ะ สิบแปด ก็เหลือ สิบเจ็ด ลิตรค่ะ ทีนี้เราก็เอา หนึ่งพันสองร้อยห้า ลบกับ สามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ มันก็จะได้คำตอบคือ แปดร้อยแปดสิบ ค่ะ สิบเจ็ด ลบ สิบห้า เหลือ สอง ค่ะ ข้อนี้ก็ตอบ สอง ลิตร แปดร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ ห้าสิบหก ลิตร สิบแปด มิลลิลิตร กับ ยี่สิบ ลิตร สี่ร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ลบกัน เช่นเดิมค่ะ เราก็จะยืมมา หนึ่ง ลิตรเลยค่ะ หนึ่ง ลิตรก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ จาก สิบแปด กลายเป็น หนึ่งพันสิบแปด ค่ะ ห้าสิบหก เหลือ ห้าสิบห้า ค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็นำ หนึ่งพันสิบแปด ลบกับ สี่ร้อยหกสิบ ค่ะ ได้คำตอบคือ ห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ต่อมาในหลักลิตรค่ะ ห้าสิบห้า ลบ ยี่สิบ เหลือ สามสิบห้า ค่ะ ข้อนี้ก็จะได้ สามสิบห้า ลิตร กับ ห้าร้อยห้าสิบแปด มิลลิลิตรค่ะ โอเค ต่อมามาในข้อที่ ห้า กับ หก นะคะ ดูข้อที่ ห้า ก่อนเลยค่ะ สี่ร้อยสิบสี่ มิลลิลิตร ก็ไม่สามารถลบ เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร ได้ค่ะ เราจึงต้องยืมมา หนึ่ง ลิตร ก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร สี่ร้อยสิบสี่ ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ค่ะ เจ็ดสิบแปด ก็จะเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ลบ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ได้ หกร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด ลบ ห้าสิบเก้า เหลือ สิบแปด ค่ะ ข้อนี้ได้คำตอบคือ สิบแปด ลิตร หกร้อยสี่สิบเก้า มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาในข้อที่หกค่ะ สี่ไม่สามารถลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ได้ เราก็ทำการกระจายหรือยืมนะคะ มาหนึ่งลิตรค่ะ สี่กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ หนึ่งร้อยสอง เหลือ หนึ่งร้อยเอ็ด ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหลือ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ ต่อมา หนึ่งร้อยเอ็ด ลบ แปดสิบเจ็ด เหลือ สิบสี่ ค่ะ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบคือ สิบสี่ ลิตร กับอีก แปดร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิลิตรค่ะ ในหน้า ยี่สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้ว ลองไปต่อกันที่หน้า ยี่สิบแปด ค่ะ หน้านี้นะคะ ให้เราแสดงวิธีหาคำตอบค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ สี่ ลิตร สองร้อย มิลลิลิตร รวมกับ เก้า ลิตร เจ็ดร้อย มิลลิลิตร เท่ากับเท่าไหร่ ใช้คำว่ารวมกันนะคะ เราก็ต้องนำมา บวกนั่นเอง เวลาเขียนก็แยกลิตรกับมิลลิลิตรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการบวกค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกเจ็ดได้เก้า สี่บวกเก้าได้สิบสาม ข้อนี้ก็จะตอบ สิบสาม ลิตรกับ เก้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาข้อสอง สิบหก ลิตร สี่ร้อยยี่สิบเก้า มิลลิลิตร อ่ะ ไม่ใช่ ผิดหน้า สองหมื่นแปดร้อย มิลลิลิตร รวมกับ แปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิลิตร เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้ สองหมื่นแปดร้อย มิลลิลิตร ถ้าคิดเป็นลิตรกับมิลลิลิตร จะได้ ยี่สิบ ลิตรกับ แปดร้อย มิลลิลิตร ค่ะ รวมกับ แปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิลิตร ได้เท่าไหร่ รวมกันก็นำมาบวกนะคะ ศูนย์บวกหกได้หก ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ต่อมาในหลักของลิตร ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปด ตอบ ยี่สิบแปด ลิตรกับอีก เก้าร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิลิตรค่ะ โอเค มาที่ข้อที่สามค่ะ หก ลิตร ห้าร้อยหกสิบห้า มิลลิลิตร รวมกับ ห้า ลิตร เจ็ดร้อยแปดสิบสอง มิลลิลิตร เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เราก็เขียนแยกหลักลิตรกับมิลลิลิตรเหมือนเดิมค่ะ อ่าเราก็ทำการบวกค่ะ ห้าบวกสองได้เจ็ด หกบวกแปดได้สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง บวกทดหนึ่งเป็นสิบสาม หกบวกห้าได้สิบเอ็ด หรืออีกคำตอบหนึ่งนะคะ ก็คือ สิบสอง ลิตร สามร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิลิตร ที่เป็น สิบสอง ลิตร เพราะว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิลิตร เนี่ย มันเกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ เราก็จะตัด หนึ่งพัน มิลลิลิตร เนี่ย ยกมาให้ เป็น หนึ่ง ลิตร ก็จะกลายเป็น สิบสอง ลิตรค่ะ ต่อมาในข้อที่สี่ค่ะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร มากกว่า สิบห้า ลิตร แปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร อยู่เท่าไหร่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ถ้าคิดเป็นลิตรกับมิลลิลิตร ได้ สามสิบห้า ลิตรกับ เก้าร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ลบกับ สิบห้า ลิตร แปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร อ่ะ เราก็ลบตามปกติเลยค่ะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง สามสิบห้าลบกับสิบห้าเหลือ ยี่สิบ ตอบ ยี่สิบ ลิตรกับ หนึ่งร้อยสิบ ลิตรค่ะ ยี่สิบ ลิตรกับ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ สามสิบเจ็ด ลิตร สี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิลิตร น้อยกว่า สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิลิตร อยู่เท่าไหร่ อ่า เราก็ตั้งเลย ไม่ใช่สิ เราต้องเอา สี่สิบห้า เป็นตัวตั้งใช่ไหม เออ เพราะว่ามันมากเนาะ ในโจทย์การลบในตัวมากและเป็นตัวตั้ง อ่ะ เขียนผิดขออภัยนะคะ เดี๋ยวทำการลบก่อน อ่ะ ใครที่ทำได้เนาะ ทำไปล่วงหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำตอบตรงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลิควิดแห้งก่อนนะคะ อ่ะ โอเค ไหนลองเขียนซิเผื่อได้แล้ว อ่ะ สี่สิบห้า ลิตรกับ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิลิตร เนี่ย ถ้าแยกเป็นลิตรกับมิลลิลิตรนะคะ จะได้ สี่สิบห้า ลิตร กับอีก แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิลิตรค่ะ ลบกับ สามสิบเจ็ด ลิตร สี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ลบกันตามปกติค่ะ เจ็ดลบห้าเหลือสอง เจ็ดลบห้าเหลือสอง แปดลบสี่เหลือสี่ สี่สิบห้าลบสามสิบเจ็ดเหลือแปดค่ะ ต่อแปดลิตร สี่ร้อยยี่สิบสอง มิลลิลิตร อ่ะโอเค ข้อที่หกค่ะ สิบสอง ลิตร ห้าร้อยห้าสิบสอง มิลลิลิตร น้อยกว่า ยี่สิบแปด ลิตร หกร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิลิตร อยู่เท่าไหร่ ข้อหกก็จะคล้ายๆข้อห้าเลยนะคะ ยี่สิบแปด ก็ต้องเป็นตัวตั้งค่ะ ลบกัน เจ็ดลบสองเหลือห้า หกลบห้าเหลือหนึ่ง หกลบห้าเหลือหนึ่ง ต่อมา ยี่สิบแปด ลบกับสิบสองค่ะ แปดลบสองเหลือหก สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ก็จะได้ สิบหก ลิตร หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ แบบฝึกหัดนี้ก็จะมี ตั้งแต่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไปจนถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ในหัวข้อเกี่ยวกับการบวกและก็การลบ เกี่ยวกับปริมาตรและความจุนะคะ เวลาเราบวกและเราลบค่ะ เราก็จะต้อง แยกหลักกันบวกลบนะคะ เวลาเราเริ่มลบเนี่ย ถ้าเป็น ลิตรกับมิลลิลิตร เราก็จะเริ่มบวกลบกันที่หลักมิลลิลิตรก่อนนะคะ แล้วถึงไปทำการบวกลบในหลักของลิตรค่ะ เดี๋ยวรับชม แบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ